สวัสดีวันอาทิตย์นะทุกคน จากที่ตอนนั้น Book Tower Book Tower เราพักนะแล้วก็จะมาเล่น Book Tower เหมือนเดิม ดูซิมันจะไอขึ้นสีส้มๆมันบ่ายไหมไม่ใช่ปุ่มนี่นะ ไม่ใช่ปุ่มหานี่นะ มันมีเทศกาลอะไรอีกแผ่นดินไหว ชิกูจะเล่นยังไงเนี่ยโอ้อะไรคืออุยอะอะอะยังไม่เหลือให้กูเล่นเลย ติดบั๊กเลยทีนี้กลับมาหายละแต่เราเดี๋ยวยังไม่หายอะไรเด้อเฮ้ยเชี่ยมึงไปโดนอ่ะแต่มันมันทำให้เราเสียเลือดเฉยๆทำให้เราเสียความโมโหด้วยนี่เป็นน้ำแข็งข้างบนไม่เป็นขอถามหน่อยทุกคนทำไมเราลงคลิปแบบคลิปสั้นทำไมถึงเราแบบได้ยอดวิวน้อยกว่ายอดวิวอะยอดวิวคลิปเต็มอะแล้วก็ช่องที่มีผู้ติดตามน้อยกว่าเราแต่เป็น เอฟ ซี เรานะเขาลงคลิปเต็มแต่เขายอดวิวน้อยกว่าเราเวลาเขาลงคลิปแบบคลิปสั้นอะคลิป short อะเขายังได้ยอดวิวเยอะกว่าเราเลยหรือเปล่ามันได้ยอดวิวน้อยกว่าแล้วตอนนี้มันก็ผู้ติดตามเจ็ดสิบสี่แล้วมันไม่เคยเปลี่ยนโปรไฟล์ช่องเลยนะแต่เราทำคลิปไปเนี่ยที่รอบก่อนเราเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์อื่นแล้วเราหารูปช่องไม่เจอหารูปช่องไม่เจอแล้วเราก็ไปเจอในอีเมลเก่าแล้วก็เลยโหลดอีเมลมาโหลดรูปอีเมลอะรู้จักไหมก็ โหลดรูป ก็เลยได้ มา เป็นรูปช่องปัจจุบัน เพราะช่องเราน่าจะโดนอะไรก็ไม่รู้แล้ว มันบอกว่าอายุของคุณต่ำกว่าเกณฑ์ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนอายุอะไรเลย เราบอกเราก็ไม่ได้ใส่อีเมล แล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้เหลืออีกเก้าวันไอ้เชี่ย เราก่อนวันที่สิบเก้าวันไอ้เชี่ย โดนแฮ็กทุกอย่างเลย ที่พูดเป็นน้ำแข็ง ผู้คนอาจจะเห็นเราเป็นบ้านะ อู้อู้อู้ รู้ไหมตอนคลิปล่าสุดของคลิปสั้นอะเราลงได้ไง เอาจริงๆไม่ให้แค่พันครั้งหรอก ไม่ถึงไม่ถึงพันด้วยซ้ำ เพราะตอนนั้นอะตอนที่เราเจอกระแสเนี่ยมันออกมาบ่อยแบบ แต่พอกระแสเริ่มเบามันก็ไม่ค่อยเจอละ เวลาเราจะเจอก็คือตอนที่เรายังไม่อัดคลิปอะก็เล่นตามปกตินั่นแหละพอเจอปุ๊บเราก็รีบๆเลย ไปดูคลิปสั้นด้วยนะ ที่มันเขียนว่าช็อต เรากลัวเจอฝนที่มันอันตรายมากเลย อีกนานเลยจะถึงที่พักพิง นี่พิงได้เลย พิงก็โดนฝน บีเอ็มของเรา เฮ้ย ทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย ชนะแล้ว เย้ โอ้โห สะใจอ่ะ ฮะไม่ตาย เชี่ยชนะแล้ว ไอ้เหี้ย ทำได้ไงวะ โห แล้วก็จะมาพาชมวิวแมป โอ้โห ก็พามาชมเกษตร โห ชนะแล้ว หืม ดูคนไม่ได้อุบอีอีอาดิ อยู่ข้างล่างกันหมดเลยอะ ดูดิ ฟินิช ดูดิ ไม่ได้ซื้อด้วยแต่มันจะเป็นไม่มีแกดเจ็ตอะมีมีมีไม่ใช่ไม่มี มีโทรผู้เล่นด้วย จะเอาแบบนี้ ชมแมปไปดีกว่า ชมแมป อะไรอะ โห คลิปนี้จบโคตรไว ถ่ายรูปไปที่ระลึกนะทุกคน เฮ้ย ปลดล็อก เอาไปแกล้งคน อึ๊บ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว นี่แหละเบื้องหลังของการทำคลิปของคุณละกัน มีอูบีอ่ะ B B O B M L เราไม่จอง คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะ บาย บ้าพลังสุดๆ